ความประทับใจมากนะคะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง อย่างที่บอกนะคะ โรงเรียน singsamut เนี่ย เป็นทั้งที่ ให้กำเนิดนะคะ คือบรรจุที่นี่แล้วก็เกษียณที่นี่ก็มีความรักแล้วก็ความผูกพันมาก ไม่เคยไปใช้ประสบการณ์ที่อื่นเลย ที่นี่ได้ให้ประสบการณ์ที่ดีมากๆในเรื่องของระเบียบวินัย ตั้งแต่สมัยเป็นโรงเรียนสัตหีบนะคะ ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ผลคชานะคะ แล้วก็ท่านพลเรือตรีสมัครหนูไพโรจน์นะคะที่ได้วางระเบียบวินัยให้กับดิฉันนะคะ แล้วก็ ได้เรียนรู้ ระเบียบวินัยและวัฒนธรรมต่างๆมากมาย ดิฉันอยู่ที่สัตหีบนี่ค่อนชีวิตค่ะ อยู่มา สามสิบเก้า ปีนะคะ แต่ เกษียณแล้วก็จำเป็นจะต้องกลับไปอยู่บ้านที่โคราชนะคะ ถ้าใครผ่านไป ก็แวะได้นะคะ จะพาไปทานอาหารร้านอร่อยที่สุดที่โคราช รับรองว่า กินท้องแตกแน่นะคะ ไปค่ะ เชิญเลยค่ะนะจะพาไปร้านอีโภชนา เท่าไหร่นะอีก ร้อยเจ็ดสิบเก้า ใช่ไหม ร้อยเจ็ดสิบเก้า อาหาร สามร้อย กว่าชนิดค่ะ มีโอกาสก็แวะไปนะคะ ก็ ทุกท่านก็ได้พูดมาเยอะแล้วนะคะ ก็ขอสรุปสั้นๆเลยว่า มีความรักและประทับใจโรงเรียน singsamut เป็นอย่างมาก ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณครูสามารถเมฆใจดีค่ะ